กดอ่ะไม่ได้ออกงานอ่ะ เขาก็ได้ไปออกกับน้องบุ๊ทเนาะ
น้องบัวทั่วมาเนาะ
โอ๊ย เอามาขาดสิคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ทั้งบ้านทั้งรีสอร์ท
จ้า
ทั้งทงทั้งทาพวก พวกเก็บกดพวกกักตัวทั้งหลาย
เออ มันว่าเราที่ปลอดภัยสิ
เบิงเด้อซื้อมาเบิง
ไอ้แกงเพิ่นก่อน
บ่ได้แข่งกับไผเด้อ
แข่งกับตัวเองดิ เฮ้ย
ไล่คนเบิ่งความงามฉันก่อน
กำลังหน้าแต่งค่ะนี่นะคะการแต่งหน้าแบบ
แต่งหน้าแต่งหน้า
เจ สี่ นะคะ
ไปที่จำก็จำได้ค่ะเจ๊
เออดูนะคะรองพื้นแล้วก็ซับแป้งแห้งลงไป
โอ้โห
ยี่ห้ออะไรนี่
ยูเต้
บูอีหยัง
ตีทำไมไม่เอาอ่ะ เอาดาวหน่อย
มันมันมันสะดุดแหม มันเป็นอะไรไม่รู้ นี่นะคะตบลงไปเลยเอาแรงๆก็ได้เพราะหน้าเราหน้าจริง
โอ้โห ถึงหมดเลยเนี่ย
ต้องกลัวเก็บไม่ต้องกลัวอะไร
พาดพิงตลอดดิ
นี่ค่ะทาตบตบลงไป คลิปพิเศษ
ยังยังไม่อ่อน
เป็นอ่า กูคิดว่านั่นเป็นโดมหรือมีแอร์มีอย่างอย่างดีเนาะกูเอาพัดลมขึ้นเนาะ แต่หมองเรียนไพ่กูก็เย็นก็ดีเด้ออยู่ทงนั่น
เอาสี่แสงอีพี่นาไปอะไรยุ่งมองเด่นไพ่เจ้า
เออไม่ว่า
ไปบ่สัน
เจซีน่าเจ้าไรบ่ได้ไป
บัวบัว
แปลงแปลงแปลง แปลงสีขาว ทีนี้มันเอาแปลงสีขาวขอไปซิ่งสีชมพูอ่ะไม่แม่นเลย ไม่พูดเลย
ฉันกับจุ่มสีม่วงก่อน สวัสดีพี่น้องจ้า
เนียน
แล้วก็อันแผ่นที่เดียวไป
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มเขาไม่เขียน
เนียนไหมคะเนียนไหม
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ทักทายพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ภาคนี่ก็เอา แปลง
ผู้ใดว่าท่านในข่าวกลุ่มค่ะพี่น้องค่ะ
ได้สุดที่นั่น ตัวให้เดี๋ยวกูถ่ายอีกสามมือก่อนเดี๋ยวเฟซกูก็เศร้าบอก
เจ้าไรอยู่ในใส่นี่ตอนนี้
กูลงอันวิดีโอลง TikTok
เอาแล้วสติ๊กต็อกเถอะ
บ่เอาลงอันนั้น YouTube
ยูทูบอะไรยูทูบเนี่ย
ทักทายพี่น้องสุขุมสุขคนจ้าผู้ใดที่บ่ท่านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มนะคะ
ติ๊กต็อกเพื่อ
บ่ต้องซื้อ
เป็นอย่างที่บ่ต้องซื้อ
บ่เบิง
บ้า
ของแท้ คนเขาเขียนไปดิ บอกเขาก็
น้องแก้วเห็นอย่างหนึ่งบ่รู้น้องแก้วเห็นอย่างน้องแก้ว
สวัสดีพระเอกเข้มค่ะ แม่จะไปอีเข้มตรงไหน
คือลิง
มาทาน
เข้มข้นนะพี่เราบอกจะข่อยเป็นลูกเด้อ
นาคือลิงห่างลูก
คือเดี๋ยวนี้เสียงเจซีเจซีก็อยู่นี่แหละจ้าเจซีกำลังแต่งหน้าจ้าพี่น้อง
เราบอกจะข่อยเป็นลูกเด้อเข้มข้น
นาย นายอีเข้มมันคือลิงห่างลูกเอียงก่อน
นะ
นายอีเข้มมันคือลิงห่างลูก
บอเดอร์หนามันคือใครเปียดลูกเนี่ย
เป็นไรเป็นไรหนูว่าไม่คุยอะไรจังสี่เนี่ยค่ะ
มาอยู่แต่วัดฐานอันใด
โทรมา
อันว่าก็ใส่แป้งอันนี่
ให้ไปเล่นน้ำแน่พะนะอันนั้นพระเอกเข้มมาให้ไปเล่นน้ำแน่โอ้ยเลาะเลาะเป็น อี พี ต่อๆไปก็แล้วกันเด้อ
โอ้ยอย่ามาถอยยันกูยันมาให้ใช่เขา
กลับมาแต่ยโสละพี่เจซีเพิ่นว่าได้ไปใส่จ้าเทียค่ะพี่น้องเพราะว่าคนบ่ค่อยจ้างเพิ่น สวัสดีพี่อมพรค่ะ ทักทายเพจนนท์ชัยอนันต์ค่ะแม่หมอสวด เจซีสิสู้ควันหางัวอยู่นะถ้าสิหาหมอสวด
น่าคือบ่เขาแป้งบ่ได้คือจังได๋
นอน
หือ
นอน
น่าคือบ่เขาแป้งให้ดี กะซาม
เพราะเราสวยดิ
อืม
ต้องเพื่อเลยการเขานากิน
เล่น
ผู้ศาสตร์รอในกลุ่มตลกสาวขอบคุณค่ะ
เล่นตามค่าตัว
ขอบคุณค่ะ
เล่นตามค่าตัว
ไม่ใช่เด้อ
ตัวแพ้เชื่อไม่ใช่ซีพนักเข็มว่า
บ่จะขวางเปียงอีหาคนมึง
หาคนขนาด
จะลอยไปสี่ผู้ใดเนี่ย
โอ้
เอาเขามีแฟนแล้ว
โอ้ย เนาะ อันนี้เป็นเนียนๆไหมครับพี่ก้องนี่เนี่ยแหละครับพี่น้อง แล้วเราตอนเสร็จเราก็จะลงคอลงอะไรให้มันเรียบร้อยนะคะ
บิวตี้บล็อกเกอร์ บิวตี้บล็อกเกอร์
พอมีคิวว่างให้หมอลำขวัญใจมหาชนนุ่นแช่นั้นบอกครับช่วงนี้บ่ค่อยว่างเลยจ้าเพราะว่าคิวแน่นแห้งค่ะอาทิตย์หน้าก็สิไปเป็นอ่าคณะหมอลำเสียงสะกิดใจค่ะอัดอยู่ประมาณสองอาทิตย์ ประจำอยู่ประจำอยู่เสียงสะกิดใจเจซี่ว่างบ่
บอจ้า
ไปหมอลำไปหมอลำมหาชนบ่
งานหลาย
หมอลำหมอลำเสียงเขียวเป็นได หมอลำเสียงเขียว
ตายพอดี
บ่อืดแต่ผู้สี่คนผู้งามบ่ได้อ้วนอืดหู เจ้าได้เยซีมา
ให้สิไปหาสีเรียกหนู ไม่คิดว่าจะของง่ายมิตีเดี๋ยวบางหนามันจะไม่หนองขึ้นอย่างนี้
พี่กับวายหนูคักเนาะจ้า ตาไปมามันกินได้ขนาดไป ไอ้เหี้ยใส่เนี้ย มึงถามยังกูกับบ่เคยกินบังเมื่อแกกูบอกมา
เหลียวบางข้างก็ปักแตงกระดัน นี่นะคะ ให้ดูก่อนอันนี้ข้างหลังที่เป็นนั่นบรรดานางเอกเท่าๆที่เท่าเราละ
แม่เขากับว่าสีสร้างให้กันเหรอพะนะ
คือหูหนู คือหู
แสดงกี่โมงถึงกี่โมง เริ่มประมาณหกโมงตรงค่ะหกโมงตรง
คันปาดค่อยผัวกูต่อกันนั่นตั้งแต่เราจะสุดเชียงใหม่ไปหอดพม่าผมสิบอก
เปิดระบบไปเรื่อยๆนะครับพิมพ์มอม้าตองแปดได้พี่น้องเด้อระบบ
อันนี้เป็นนางเอกอ่ากำลังใจแก่นะคะเมื่อเมื่อแต่ทางหลังนะคะทางหน้ามันบ่ได้
ขั้นว่าให้คนเนาะเจซีก็ได้แมนค่ะนี่นี่คือแบบ
อันนี้ก็เป็นพระเอกนะคะพระเอกพระเอกเมียนนะคะ
นี่คือสไตล์นี่คือสไตล์ของเจซี
เอาไว้สำนีก้อนบัดอันแล้วแล้วสิแต่อันจักสินั่นนั่นท้ายเบิ่งไหมสำนีละบ๊ายบาย ฝากติดตามช่องคำเด้ออันช่อง YouTube
ยูทูบยูทูบ ทูบนั้น
ช่องจุดทูบเจซีค่ะ
ทูบนั้นอีน้ำหนึ่ง
เจสี่พาเพลินนะครับ ฝากอ่ากดซับตะไคร้
เอฟ ซี จากทับอ่าจาก
กดระเบิดให้เด้อ
ปะไทยขอบคุณค่ะ